สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ที่เคารพและฮักแพงทุกท่านทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวแล้วก็อยู่ต่างประเทศ สบายดีน้องๆทั้งสอง
สบายนี่แพง สบายดี
น้องๆเห็ดหยัง เห็ดหยังลูก
ขุดดิน บอกแม่เฒ่านะแม่
ยืนว่าดี
อืม
น้องอามน้องอามเห็ดหยังลูกขุดหยัง
ขุดดิน
ขุดบังหำอยากได้ห้องน้ำ
โดยเพิ่นน่ะกลัวลูก
เว้าทำไม น้องอามอยากได้ห้องน้ำมึงดูผู้ดูแท้
ว้าวดี
ๆมาเบิ่งพี่น้องความสามัคคีซุมเพิ่น สบายดีผู้สาว
สบายดีแน่อยู่ลุมนะกะ
สวัสดีพี่น้อง
ตึงตึงจะตึง
ซอยกันคุดพี่น้องเพิ่นอยากได้ห้องน้ำมึงแน่นี่
ตึงตึงจะตึงตึง
เอาเสียเสียคือเขาเอื่อยนะ
ตึงตึงจะตึงตึง
สบายดีน้องเอ็ม
สบายดีพี่น้อง
ซอยกันแซวๆพี่น้องเอ้ย แต่ก็แต่ก็ยังบ่แต่ก็ยังบ่ทันมีผู้ใหญ่ทั้งใด ยื่นมือเขามาซอยได้นี่นะ ให้คุดถาโลด จักสิซ้ำได้ยังวะ มันกว้างนะเวลาเฮาเฮ็ดผามันใส่เหล็กหลายเอื้อยมันสิบ่อยากแข็งแรง เฮาจังให้เฮ็ดแคบนะ ให้เฮ็ดช่องแคบ
ตึงตึงจะตึงตึง ตึงตึงจะตึงตึง
เขาอัน โกก็บ่ให้โกอันนั่นดอกบ่ให้โกเต็ม เอาดินขึ้นลงไปสั่นน้ำ
ท่วมหัวแล้วพี่น้องความเลิก
เขาโกกมาดึงเอา ปกมาดึงก็ได้ปก
<laughs> ขึ้นมาได้เอื้อยใส่บันไดได ซุมเฮาใส่บันไดซุมเจ้าไปดึงกันระวังตกนำกันเด้อ <laughs> ลูกชายดึงเอาแม่ <laughs> ไปนวด <laughs> จะแม่นเห็ดโอ้ย อาร์ตบาดนี้ เอาอาร์ตไปสิดึง
จะได้ดึงเอาขึ้นมาเบิดกันลูก เอาขึ้นมาเบิดก่อนขึ้นมา
อืม เบิ่งแน่พี่น้องอันนี้คนอยากได้แท้จริงอันนี้
ตึงตึงจะตึงตึง
คนอยากได้แท้จริงได้เบิ่งเอา เฮ็ดเองโลดอึกกระทึกอยู่
ตึงตึงจะตึงตึง ตึงตึงจะตึงตึงจะตึงตึง
เป็นตาลุตนได้เนาะพี่น้องเบิ่งไปเบิ่งมากะ
ตึงจะตึงตึง
น้อยๆก็เฮ็ดเวียกเป็น
ตึงตึงจะตึงตึง
อันนี้คาเซียนี่
สบายดี
คาเซียได้สองคนนี่คน <laughs> ใหญ่จันทาเอาหลานถาเขาให้เขาคุด
ก็สนุกคือกัน
อืม
เออเพิ่นกระทูคือกันบ่ลูกบ่
อืม สบายดีลูกสบายด
นี่เด้ร้านอันร้านร้านใหญ่โทนมีน้องเอ็ม
ี อืม
แล้วก็น้องอาม
เออ
น้องอามนี่ลูกน้องขวัญ กับอีนางนี่เด้ผู้น้อยนี่ ลูกเจ้าขวัญเพิ่นอัน
เออ
หาคนอยู่เฮือนเพิ่นนะ ถ่ายไปถ่ายไปเพื่อน เพื่อมีผู้ใหญ่ใจดีอยากซอยเหลือเพิ่น ก็เฮ็ดไปนำจักสิขันได้เนาะ
เออเฮ็ดไปแล้ว
นี่เฮือนเอื้อยโท เบิ่งแล้วเบิ่งอีกพี่น้องเอ้ย ก็เป็นตาซอยเรือเพิ่นอยู่เนาะเบิ่งสภาพก็ได้ บ่ได้หลายก็ได้ของได้ ซอยเรือเล็กๆน้อยๆก็ ก็ด
เอีอเลือกปูนโนนไหว
อิงตาม
เลือกปูนโนนไว้ ไว้ใจบุญเมื่อน่ะ อืม ไอ้นั่น สุดว่าสวยเนาะอี เดี๋ยว
บรรยากาศรอบๆนี่ดีอยู่ได้พี่น้องก็ไผ่ลาย
ติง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  ติงติงจะติงติง
เบิ้งสิให้ใหญ่โทเว้านำ พี่น้องก่อน
ติง
สัมภาษณ์ใหญ่โทก่อน
อาติง
ผู้อยากได้ห้องน้ำนี่
ติง จะอาติงติงจะ
เอื้อยคอยนี่ก็บ่ทันมีห้องน้ำคือกันได้เอื้อยผู้งามกว่านี่ก็
อืม
<laughs>
แต่ตอนนี้ห้อง
บ่ทันได้คือกันเอื้อยนี่หักซอยไปเถื่อละขัดละตอนไปเนาะพี่น้องเนาะ
จะตึงตึง
ซอยไปผู้เล็กผู้น้อยเอาเอื้อยเพิ่นก็บ่ทันมีคือกันห้องน้ำ
ตึงตึง ตึงตึง
เอื้อยนวลก็ได้
ตึงตึงจะตึงตึง
มีแต่เฮือนหลังบักใหญ่ก็หาได้แต่เป็นสาวผู้ เอฟ ซี เพิ่นว่าเฮือนหลังใหญ่งามเพิ่นว่า งามแล้วพี่น้องเอ้ยแต่หาเงินได้แต่เป็นสาวพูนเดี๋ยวนี้มันสิมีหยังเนาะ
เขาเลยเนาะ
เท่าแลเหือแห้งกับบ่มีมีแต่เจ็บแต่โซ่
เสือ แต่เสือผ้าเสือห้าสี่อยากหนุ่งนะยังบ่อยากมี
โอ้ยเบิ่งสภาพนี่กว่าพี่น้องเว้าหยังเนาะ ได้งามได้ใหญ่ก็แต่เป็นสาว
นี่นี่นี่
<coughs> ใหญ่โท
สบายดี พี่น้อง
<laughs> บุกบุกงาน
บุกงานเหนือแต่เหนือเต้น
ประมาณว่าเจ้าคือคุดอ่างใหญ่แท้ว่ะ เพิ่นขุดใหญ่โพดมันยันมันบ่แข็งแห้งเนาะ
จะเอาว่าจะเอาอันเล็กตามเอาเล็กสอดเอา
เล็กสอดนั่นแหละประเทศพาปิดนะเว้ยมันได้ใช้เล็กหลายได้มันกว้าง
อืม
มันกระเปืองเอื้อยเอ้ยที่เฮาแนะนำจ้ะ
อืม
มันเปลือง เปลืองงบบ่สันซะ แต่นี่ก็ยังบ่ทันมีผู้ใหญ่ทั้งใดเพิ่น
เออ
เพิ่นนั่นซอยได้ฟังเบิง
เหือกระตา
กระถ่ายไปเรื่อยๆพี่น้องถ่ายไปคู่มือคู่มือเนาะ มีแนวถ่ายก็ถ่ายไปเพิ่นเฮ็ดเพิ่นพัฒนาแต่ว่าบ่ทันเอื้อยนวลไปขึ้นกอไผ่อีกแล้ว <laughs> บ่ทันป้าเมาฮะก็ตื่นนอนเล่าไปขึ้นกอไผ่แล้ว ตัดไม้ไผ่แต่เช้าๆผู้ ลูกชายเพิ่นก็เข็นดิน ถ้าปกเปก อากาศสิดีแน่รอบๆเพื่อนเราพอมันใกล้หวยพี่น้องต้นไม้ใหญ่หลาย
ต้นไม้ลายต้นขามลาย
ต้นขามกอไผ่อ้อมๆนี่อากาศดี เพื่อนเพิ่นหาแค้มหวย ยามน่ะก็เห็นน้ำถาถาดโอ้ยเป็นตะบึงตะแยงตัวพี่น้อง
ปิตยานอย่ามาทะลุลง <laughs> นอนไปมานอนก็บ่อยากรับ
ย่านเห็นยังเด้อยู่มาแต่สมัยใดเห็นหรูเด้นะ
เนี่ยมัน
แต่ข้าวไม่เท่าซาปะ
ชอดปุงปุงปิงปิงแบบนี้แห้งก็คือ คือยันตุลุยลงคือนาคองน่ะ
ถ้าผู้ใดถ้าผู้ใดอันอยากซอยเรือกะ เชิญเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อ ซอยเรือได้เด้ออยากซอยครอบครัวผู้ใดพี่ป้าเมาถ่ายๆมานี่มีเมนวลเมโท กำลังสิเฮ็ดอยู่เนาะเมนวลนั่นแล้วไปแล้วเฮือนครัว เฮือนครัวเพิ่น พ่อพ่อได้ใส่ได้ซอยแล้วพี่น้องยังเมโทบัดนี้ ถ้าผู้ใดอยากซอยก็ ก็เชิญชวนได้เด้อผู้เล็กผู้น้อย
เอาวันนกกัน
อืม
ถ้าผู้ใดบ่สะดวกก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ
นกคือกัน เอา
เนาะ
โอ้ยหลานข่อย
พูด
หลานอยากได้ห้องน้ำบ่ลูกบ่ ละ อยากได้ห้องน้ำบ่
นบนะแม่
ไอ้นกพูนนกพูน จะทูอยากได้
ขอบ ขอบคุณหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้อ
อืม นกอยากได้
โอ้
อยากได้อันนี้นกเอา
<laughs>
ได้โทรศัพท์
เบิ่งตีนใหญ่โท
อืมแล้วเมื่อยกลดินโหลด โอ้ยไปซ้ำมาเมื่อยเถอะเด้กลดินนี่เด้ มาซอยกูในชู้มืดเขาก็หายซ้ำ
<laughs>
<laughs> เขาก็อยากไปเวียกเขาเขาหายว่าซ้ำเมื่อยเด้ว่ะ อยากให้เปิดหายกูเปิดบ่เป็น
คลิปนี้ก็สิให้เบิ่งครอบครัวอันแม่นวลแม่โทแหละเนาะพี่น้องร่วมๆกัน อันนี้สวนครัวเพิ่น
โง่เขากินท้องเถื่อแล้ว
<coughs> คันคนได้ดุมันบ่ยากดอกพี่น้องเบิ่งคนลาวหั่นน่ะ สิมีสวนครัวดอก บ้านนอกอ่ะ ในเมืองก็มีคือกันคือบ้านลุงทาน่ะก็ปุ้ยเครื่องปลูกน่ะตาสะออนตัว
อืม
บ่ได้ซื้อดอกผักหญ้าคาคิง ซื้อแต่แนวเห็ดบ่เป็น
อันดอกแค่ปีนี้แหละอันเนาะอันนั่นแค่นั่นได้น่ะ
โอ้เดี๋ยวว่า
หากระปู
โอ้
พี่กายนี่หวานแล้วหวานอีกหวานแล้วหวานอีกจักไปใส่ แม่ผักหม เปล็ดขึ้นมามันเลยบ่เห็นแล้วจะ
บ่เห็นบ่
กลางเพิ่นก็ไปทางใดกลางเพิ่น
ใกล้สิสำเร็จแล้วบ่
เพ่ผ้าอยู่เพ่ เออ
น้องขวัญใส่ใช้เดียวเราได้ลุยบ่ได้สอกับเจ้าเด้อ
บ่อยู่
บ่ได้สอกับเจ้า
จะขึ้นยังเอาพันนะโลดนี่
มีเอื้อย <coughs> มีเอื้อยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น <coughs> อันอายุคุยกันกับเพิ่นคืน สิซอยอยู่ละเล็กละน้อย
ถือจ้าละสาว
ซอยละเล็กละน้อยเพิ่นว่าพอมีมีบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสิเป็นหยังเอื้อยเพิ่นสิให้ซื้อหยังมาให้ฟังเหมือนกันเนาะสิซอยเท่าใด
นี่ ผ้าอัน
สิเป็นอิฐบ่หรือเป็นปูนนี่แหละหรือเป็นข้อห่านบ่ฟังเบิ่ง
น้ำไหม
เดี๋ยวสิถามใหญ่โทว่าเพิ่น
คนลงมานี่เพื่อนเขานี่
อยากได้ข้อห่านบ่หรือหยังพอสิได้บ่สิได้อัน
ฮะ
เล็กๆน้อยๆนี่นะพี่น้องพ่อ พ่ออันเติมกำลังใจหั่นนะ พอเติมกำลังใจผู้อยากได้
โอ้ยหวย
ขอบพระคุณหลายๆเด้อเอ้ยเด้อเอ้ยจอยทาง ยู เอสเอ
ไปจะขึ้นโหแต่เศร้าโห
แต่ว่าบ่ท่านบ่ท่านบ่ท่านเว้ากันคักแน่เนาะว่าสิเป็นหยังเดี๋ยวถามก่อน
ขึ้นตามลำ ลงมามันหากันหัวก็
สุดท้ายก็ขอปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องสะแพงเนี่ยเด้อ
ทัน สบายดีแน่
บ่เมาก็เจ็บคอเว้าหลายกันเนาะสุขภาพบ่ดีปานใด
มาน้ำสวน
สำบายดีสำบายดี <coughs>